เอาละครับผมเรามาดูตัว Crypto Flow นิดนึงนะครับผมที่มีการนำเข้าส่งออก Export Import นะครับผมในระบบนะเราจะเห็นนะครับระดับต้นๆของโลกนะครับผมก็ยังเป็น Ethereum นะครับผม ระดับต้นๆนะฮะ Ethereum เดี๋ยวนะ Ethereum ไปไหนแล้วล่ะ Ethereum หาย Ethereum นะครับผม flow it view เดี๋ยวขอดู flow view นึง ใช้คำว่า flow view เดี๋ยวนะเออ Ethereum หายไปไหนวะอยู่ๆ Ethereum ก็หายไปจากหน้าจอเฉยเลย ก็เป็นระดับ top ของโลกมันเดี๋ยวนะมันอยู่ใน chain เดียวกันเหรอเขาไม่ใช่ Bitcoin นะผมส่งออกอย่างเดียวไม่มีเข้ามานะ Polkadot ก็เหมือนกันนะครับ Axelar มีการหมุนเวียนที่ดีนะครับผม Avalanche ก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ Import เยอะนะครับผมนำเข้ามาเยอะ Cosmos ค่อนข้าง Import เข้ามาน้อยนะครับ Linea ยังมีเสถียรภาพพอสมควรนะ Solana Gravity Bit นะครับ Chain แล้วก็ บี เอ็น บี นะครับผมที่มีการ Import เข้าเข้ามามหาศาลนะครับผมเราจะเห็นหน้า Aptos Fantom นะครับผม Gnosis นะครับผม Polygon พี โอ เอส ก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ Optimism Optimism ดูน้อยลงนะครับผมจากการที่ไม่ได้แจก AirDrop แล้วนะครับคนใช้งานน้อยลงนะครับ Arbitrum One นะครับผมก็จะเป็นตัวที่มีโอกาสลุ้นรับ AirDrop ขึ้นมานะครับผมถ้าเราดู BitView นะครับผมใน การ bid นะจะเห็นได้ชัดนะครับผมว่า Arbitrum พี โอ เอส นะครับผมแล้วก็ รับ Bitcoin นะครับผม Ethereum ก็จะมีจำนวนมหาศาลนะครับ Binance Ethereum ก็จะมีจำนวนมหาศาลในการหมุนเวียนระบบนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับผมก่อนที่จะเข้าถึงหรือใช้งาน chain ไหนหรือโปรโตคอลไหนนะครับผมจะให้เรารู้ว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยระบบมันมีอะไรบ้างนะครับผมมีเงินเท่าไหร่มีประมาณไหนนะครับผมมีความเสี่ยงอะไรบ้างในการใช้งานนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถเข้าไปในดู Crypto Flow ได้นะครับ Info มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ real time update พอสมควรนะครับผมดีกว่าที่เราจะไม่ได้recheck อะไรเลยนะครับผมเราสามารถซูมออกได้นะฮะ จริงๆแล้วก็ซูมออกซูมเข้าก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกนะฮะ แต่ Ethereum หายว่ะอยู่ๆ Ethereum ก็หายไป refresh refresh บ่อยๆหน่อย อ่ามาแล้วโอเค ประมาณนี้นะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ